ดูแม่ ต้องเรียกว่าสาวมนุษย์หินครับจากบราซิลครับ แข็งแกร่งมากครับ
รูปร่างสวยเลยครับบาบาร่าเกียร์ครับ รูปร่างโปร่งแล้วก็เต็มไปด้วยมัดกล้ามโอ้โหฟันศอกมาแล้วครับดัง ถือว่าใครจะยุบก่อนครับ แข่งขวาไปครับดังก้องฟ้าก็คืนมา
โอ้ย เจอศอกของบาบาร่าเกียร์ไปเอาปัดแก้มสีชมพูตอนนี้เหมือนจะมีเลือดครับ นั่นแหละครับ
ต้องไปที่แผลแตกแล้วครับ จะขยายบาดแผลให้มันกว้างขึ้น ฟ้า มาแล้วครับสไตล์บูสู้ไม่หยุดของดังก้องฟ้า วันนี้ต้องมาปะทะกับสาวแกร่งครับเชื่อว่าแรงดีไม่มีตกแน่นอนครับบาบาร่าอาเกีย โอ้โหหมัดขวาครับเต็มๆหน้า มี
ซ้ายหน้าเนี่ยคอยงัดคอยสะบัดแล้วมีขวาจิ้มด้วยครับดูครับ
ดังก้องฟ้าครับเตะไม่ถึง โอ้โหกว่าจะฝ่าดงกำปั้นเข้าไปครับโดนไปหลายขนาดครับ เข้าไปแทงเข่าขวา พยายามเล่นงานลำตัวนะครับแต่ว่ามันยังโดนไม่จังครับ หมัดขวาขึ้นหน้า ไม่ไหลเพิ่มออกมาครับโอ้โหโดนศอกขวาอีกแล้ว เต็ม
แล้วไม่หนีด้วยครับบาบาร่าเกียร์สังเกตดูครับยืนดันยืนครับร่างของบาบาร่าเกียร์
เข้าไปครับเตะขวาสวยครับ ต่อยลำตัวโอ้โหเจอศอก
กองเชียร์บอกต่อยท้องพลอยต่อยท้อง มวยดีๆมากนะครับ เดินชนเดินอัดเข้าไปครับเอาครับ
เป็น มาแล้วครับมาชุด 1-2
พยายามจะเปิดเกมครับดังก้องฟ้าแต่ว่าบาบาร่าเกียร์นี่ไม่สะดุ้งอ่ะโอ้โดนขวาเหมือนกันครับเอาครับ
มาวงในครับบาบาร่าจับมาตีโอ้โหกะจะตีเข้าหน้า ดังก้องฟ้าก็เล่นงานลำตัวครับ ต่อยขวาลำตัวต่อยขวาใบหน้า
ก็ถือว่ามีลูกขยันอยู่ครับ
ต่อยขวาได้ทีนึงครับดังก้องฟ้าต่อยลำตัว คู่ครับ ทั้งบาบาร่าแล้วก็ทั้งดังก้องฟ้า ดูครับ
ดูจังหวะหมุนตีครับแม่ ต่อยไป 4-5 เม็ดนะครับหมัดของดังก้องฟ้าประเภทรัวๆอยู่แล้วครับ
ให้ผู้ชนะ จาก มุม น้ำเง
และเป็นบาบาร่าเกียร์ครับโอ้โหดังก้องฟ้านี่เซ็งเลยครับนึกว่าตัวเองจะชนะครับ
ิน